สวัสดีครับ เพื่อนๆช่างตัดต่อวิดีโอและกราฟิกทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอเทคนิคแยกร่าง หรือเทคนิคฝาแฝดที่อาจจะเคยเห็นในละครทีวี ที่มีตัวละครฝาแฝดนะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญ สวัสดีครับ โอเค เชิญนั่งเลยครับ เทคนิคแบบนี้เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ ก็นอกจากกล้องแล้วก็ต้องมีขาตั้งกล้องครับ หรือถ้าไม่มีก็ต้องหาที่วางกล้องที่วางได้แบบนิ่งๆ เพราะสิ่งสำคัญเลยเนี่ยระหว่างการถ่ายในแต่ละเทคเนี่ยนะครับ กล้องต้องห้ามขยับเลยนะครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องแสงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าแสงเปลี่ยนระหว่างการถ่ายทำเนี่ยความเนียนก็จะน้อยลงครับ แล้วเทคนิคแบบนี้เนี่ยทำยากไหมครับ ไม่ง่ายไม่ยากครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แล้วในคลิปนี้เนี่ยเราจะสอนแบบคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่มากกว่า ส่วนคนที่เขาโปรแล้วนะครับ ก็น่าจะทำเป็นกันหมดแล้วนะครับ แต่รับรองเลยครับว่าเดี๋ยวสอนไปปุ๊บเนี่ยเข้าใจทันที งงกันหมด <laughs> ล้อเล่นนะครับ เรามาเริ่มกันที่การถ่ายทำก่อนเลยนำกล้องติดกับขาตั้งกล้องให้เรียบร้อย จัดเฟรมตามต้องการ อย่าลืมปรับโฟกัส พยายามวางตำแหน่งของตัวละครให้มีระยะห่างกันพอสมควรนะครับ เพื่อตัวละครขยับตัวหรือยกไม้ยกมือ จัดเฟรมเสร็จแล้วก็ล็อกขาตั้งกล้องให้แน่นเลยครับ จากนั้นก็ถ่ายทำได้เลย จะแยก2ร่างก็ถ่าย2รอบ หรือจะแยก3ร่างก็ถ่าย3รอบครับ โดยในแต่ละรอบของตัวละครนั้น พยายามอย่าให้ตัวละครขยับออกนอกตำแหน่งที่วางไว้นะครับ เมื่อได้คลิปของแต่ละรอบมาแล้ว ก็เอามาวางบนไทม์ไลน์ซ้อนกันไปแบบนี้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะกำหนดให้คลิปของตัวละครที่อยู่ตรงกลางเป็นคลิปหลัก ให้วางใน track ล่างสุดแบบนี้ครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดต่อ จากนั้นใช้เครื่องมือแมสคลิปที่ซ้อนอยู่ข้างบน crop เฉพาะส่วนที่มีตัวละครของคลิปนั้นๆอยู่ โดยให้เหลือพื้นที่ด้านข้างไว้เผื่อตัวละครขยับตัว ปรับขอบให้เนียนเพื่อลดความชัดของรอยต่อครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ GC Surf เฮ้ย CG Surf เฮ้ย CG Surf เฮ้ย ถูกแล้ว ก่อนจบคลิปนี้เราก็ขอฝาก www.cgsurf.com แหล่งรวม motion graphic สำเร็จรูป มีทั้งแบบขายและแบบแจกฟรีนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคตัดต่อแบบไหนมาฝากกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ cgsurf.com แหล่งรวม motion graphic สำเร็จรูป